เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะใหม่ของเราที่เพิ่งจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางไรอันกราเวนแบร์กมิดฟิลด์ดัชแมนกันก่อนเลย เมื่อทีมของเราไปคว้าตัวเขามาจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะได้สนนราคา สี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ด้วยกัน ก่อนที่เขาจะตอบแทนความไว้วางใจของทางเยอร์เกนคล็อปป์ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจนได้รับคำชื่นชมอย่างมากหลังจากมีส่วนร่วมกับการทำประตูไปแล้วถึง สี่ ลูกโดยแบ่งเป็นการยิงเอง สอง ประตูและทำไปอีก สอง แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมจากการลงสนาม สิบสอง นัดในการแข่งขันทุกรายการ อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของกราเวนแบรกเองก็ออกมาประกาศลั่นเลยว่าเขาจะขอเบิกร่องประตูแรกของตัวเองในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกให้จงได้ ผมต้องการทำให้ได้สักประตูนะกราเวนแบรกกล่าว และผมก็มั่นใจว่าผมจะทำมันได้ด้วยผมหวังเอาไว้เช่นนั้นผมอยู่ที่นี่มาหลายสัปดาห์แล้วแม้ว่ามันจะยังเป็นช่วงเริ่มต้นของผมอยู่แต่ผมก็รู้สึกดีมากๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะด้วยความสัตย์จริงเลยมันมีแต่เรื่องราวดีๆสำหรับตัวของผมแล้วผมเริ่มต้นได้อย่างดีเลิศกับทีม นั่นทำให้ผมมีความสุขอย่างยิ่งและการลงเล่นเกมเหย้าให้กับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์มันก็เป็นบรรยากาศที่น่าทึ่งมากเลยดังนั้นมันมีแต่จะทำให้ผมมีความสุข แน่นอนว่าในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมันไม่มีเกมไหนเลยที่ง่ายมันไม่มีทีมใดในลีกนี้ที่เป็นทีมที่แย่หรือไม่ดีแล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้นคุณก็จำเป็นจะต้องทุ่มเทให้ดีที่สุดในการแข่งขันทุกนัดนั่นแหละคือพรีเมียร์ลีก ผมได้เห็นสนามของทางลูตันทาวน์สำหรับการแข่งขันเกมนัดต่อไปของเราแล้วมันดูเป็นสนามที่ค่อนข้างจะแปลกไปจากปกตินิดหน่อยและผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเยือนที่นั่น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในสตาร์ดังของพรีเมียร์ลีกอย่างทางซอนฮึงมินแนวรุกตัวเก่งของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้าง หลังจากเขาได้กลายมาเป็นกัปตันทีมของสโมสรนับตั้งแต่การย้ายออกจากทีมไปของแฮร์รี่เคนไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นทำให้ซนได้เฉิดฉายขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมภายใต้การทำทีมของอังเก้ปอสเตโกกลูนายใหญ่คนใหม่ของพวกเขาและก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมยังคงไร้พ่ายสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าเรื่องราวอาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเขาเกือบจะได้มาลงเอยกับลิเวอร์พูลของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดเจสันเบิร์ดนักข่าวคนดังของเดลี่เทเลกราฟสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวหลังจากเขาได้เขียนสกู๊ปพิเศษถึงประเด็นนี้ขึ้นมาเลยว่าลิเวอร์พูลมีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้รายนี้และตัวของซนเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายมาลงเล่นที่แอนฟิลด์ในช่วงเวลานั้นด้วยหลังจากทีมของเราเสียซาดิโอมาเน่ที่เลือกไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิคเพื่อย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง แต่ท้ายที่สุดดีลดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเป็นทางสเปอร์ที่ปฏิเสธการปล่อยตัวนักเตะณช่วงเวลานั้นออกมา ลิเวอร์พูลพยายามจะเกี่ยวพาราสีซนฮึงมินเมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะเบิร์ดกล่าว นั่นเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่พวกเขารับทราบว่าซาดิโอมาเน่กำลังจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของพวกเขาไป ด้านตัวดาวยิงของท็อตแนมฮอสเปอร์เองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยเหมือนกันนั่นแหละคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเหมียวจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างทางคริยงเอ็มปาเป้สตาร์ดังทีมชาติฝรั่งเศสจากค่ายเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้าง หลังจากทางเลอกิฟสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสมีความพยายามจะโหมกระแสข่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งจะเป็นตอนที่เขาหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงพอดีทำให้เขาสามารถที่จะเริ่มต้นการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปตามกฎบอสแมน ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีสามารถบรรลุข้อตกลงล่วงหน้ากับทางเรอัลมาดริดได้แล้วสำหรับการย้ายไปลงเล่นในถิ่นซานเตียโกเบนาบิว ทว่าล่าสุดทางราชันชุดขาวก็ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการออกมาตอบโต้รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นไปแล้วว่าพวกเขายังไม่ได้มีการทำข้อตกลงใดๆกับตัวของนักเตะทั้งสิ้นเพราะเขายังคงเป็นผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์แมง จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยกันออกมาตามหน้าสื่อในหลายสำนักในเรื่องของการเจรจาระหว่างสโมสรของเรากับกิริยงเอ็มบาเป้นั้นสโมสรฟุตบอลเรอัลมาดริดขอยืนยันว่าข้อมูลที่ออกมาเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงเรอัลมาดริดระบุผ่านแถลงการบนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร มันยังไม่ได้มีการเจรจากันในลักษณะนั้นเพราะนักเตะยังคงเป็นของทางเปแอสเช เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่สุดประจำวันนี้เลยก็ว่าได้กับเรื่องการไล่ล่าตัวอังเดร ทรินดาเดมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลจากสโมสรฟลูมิเนนเซ่ ก่อนหน้านี้มันก็มีนักข่าวจากลีกบ้านเกิดของเขารายหนึ่งที่ได้รายงานข่าวล่วงหน้าออกมาก่อนแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอังเดรทางวาจาได้แล้วและล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่เพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกต่อไปเมื่อทางเอริกฟาเรียนักข่าวคนดังของโกลโบสื่อยักษ์ใหญ่จากแดนกาแฟก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อเขาถูกรับเชิญมาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมโคปาลิเบอร์ตาโดเรสระหว่างทางฟลูมิเนนเซ่กับโบคาจูเนียร์ให้กับทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษซึ่งระหว่างการบรรยายเกมดังกล่าวนั้นเองฟาเรียก็ได้พูดออกอากาศเพื่อตอกย้ำในเรื่องนี้เอาไว้ว่า อังเดร ทรินดาเดเตรียมตัวย้ายออกจากฟลูมิเนนเซ่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้เขากล่าว มาริโอ บิทเทนคอร์ตประธานสโมสรของฟลูมิเนนเซ่เองก็ได้ทำข้อตกลงกับเจ้าตัวในการที่จะปล่อยตัวเขาไปลงเล่นในทวีปยุโรปหลังจากจบฤดูกาลของลีกบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ฟาเรียที่ออกมาเปิดเผยเช่นนั้นด้านเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็รายงานข่าวออกมาไปในทิศทางเดียวกันด้วยอีกหนึ่งเจ้า อังเดรให้ความสนใจอย่างจริงจังกับการย้ายไปเล่นกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะเดฟโอซีคอประบุ มันมีข้อตกลงด้วยวาจาที่สามารถตกลงกันได้แล้วระหว่างทั้งสองฝ่ายในดีลนี้ มาฟังการออกมาจุดประเด็นจากสำนักข่าวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นในลีกบราซิลหรือในประเทศอังกฤษถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางอังเดร ทรินดาเดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะขยับมาดูการออกไม้สัมภาษณ์เปิดใจของตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเองกันบ้างว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรถึงเรื่องนี้กัน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลของเราก็มีความพยายามอย่างหนักในการจะเซ็นสัญญากับเขา แต่ข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ยี่สิบหก ล้านปอนด์ของทีมเราในตอนนั้น ก็ถูกทางฟลูมิเนนเซ่ตอบปฏิเสธกลับไป เพราะพวกเขาต้องการจะรั้งตัวเขาเอาไว้ช่วยทีมลุ้นแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสก่อน แต่ล่าสุดหลังมีรายงานข่าวออกมาว่าเจ้าตัวสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมของเราด้วยวาจาได้แล้ว นักข่าวก็ได้นำประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของอังเดรเอง ที่ซึ่งเขาก็ยังคงพยายามจะอุบไตไม่ตอบคำถามดังกล่าวออกมาแบบตรงๆ แต่เจ้าตัวก็มีการยอมรับแบบไกลๆเลยว่าเขาติดตามดูเกมการเล่นของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด แถมยังใช้โอกาสดังกล่าวในการชื่นชมการทำงานของทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราอีกด้วย ผมได้ติดตามดูเกมการเล่นในการแข่งขันนอกประเทศของเรามาบ้างนะ อังเดรกล่าว ผมยังได้ดูเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอีกด้วย มันเป็นลีกที่มีการแข่งขันกันสูงมากๆเลยนะ และเรียกร้องจากตัวนักเตะค่อนข้างมาก ผมรู้ดีว่างานที่ลิเวอร์พูลทำเอาไว้มันสุดยอดมากขนาดไหน และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเยอร์เก้นคล็อปป์เป็นโค้ชที่สุดยอดมาก เขามีความชาญฉลาดและก็ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างยิ่งยวด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ